มาได้แค่นี้งั้นสินะ ไงครับทุกคนผมสุดยอดเองนะ เรื่องที่ผมจะเอามาเล่าในวันนี้ก็คือ ผม เลิกชอบเธอคนนั้นแล้วนะครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอบอกก่อนเลยว่า เขาไม่เหมือนคนอื่นที่ผมเคยชอบมาก่อน คือที่จริงก่อนหน้านี้ผมเคยมีคนที่ชอบมาก่อนนะครับ คนที่ผมเคยชอบมาก่อนหน้านี้มันก็จะมีแบบ โหสวยจังเลย โหน่ารักจังเลย โห หรือไม่ก็เรียนเก่งจังเลยนะครับ แต่สุดท้ายบางคนก็มีแฟนแล้ว บางคนก็ชอบผู้หญิงเลยนะ แต่ว่านะครับ ถึงเขาจะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว หรือมีแฟนอยู่แล้ว หรือเขามาปฏิเสธผม แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าหรือเสียใจอะไรเลยนะครับ แต่ว่าคนคนนี้เขาไม่เหมือนคนอื่นที่ผมเคยชอบมาครับ เขาเป็นคนแรกที่ทำให้ผมกล้าที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับเขา เป็นคนแรกที่ทำให้ผมกล้าที่จะซื้อของให้ซื้อขนมให้ เป็นคนแรกที่ทำให้ผมกล้าที่จะสารภาพรักตรงๆไป และแน่นอนครับ เป็นคนแรกที่ทำให้ผมคิดมากเกี่ยวกับเขา เธอคนนี้เป็นคนแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมได้ชอบได้รักใครสักคนแบบใจจริงแล้วครับ เธอคนนี้เป็นคนที่ตรงกับผู้หญิงในฝันของผมมากที่สุดเลย ก็คือแนวผู้หญิงที่ผมชอบนั่นแหละครับ ผู้หญิงที่ผมชอบก็จะเป็นแบบสุภาพเรียบร้อยแล้วก็อ่อนโยนนะครับ แล้วก็น่ารักด้วยนะครับ เอาละเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับ เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่าเวฟก็โทรมา เวฟเขาก็ได้บอกเรื่องที่ผมรู้สึกตกใจมากๆเลยครับ เรื่องนั้นก็คือ คนที่ผมชอบเขามีแฟนแล้วครับ ตอนที่ผมได้ยินครั้งแรกผมก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าเวฟเขาชอบเอาเรื่องพวกนี้มาหลอกผม หลังจากที่ผมวางสายกับเวฟไป ผมก็ได้ไปเห็นโปรไฟล์ของเธอคนนั้น เขาก็ตั้งโปรไฟล์เป็น รูปมือทำหัวใจครึ่งนึงเป็นแบบทำมือเป็นหัวใจครึ่งนึงแล้วก็ให้อีกครึ่งนึงมาต่ออะไรแบบนี้ครับ ผมก็เริ่มคิดแล้วว่า เรื่องที่เวฟบอกจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ แล้วผมก็เพิ่งมารู้ที่หลังว่า เธอคนนั้นเขามีแฟนแล้วจริง ๆ ครับ ผมก็เลยรู้สึกแบบโอ้โหเสียใจแบบเสียใจมาก และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเสียใจเรื่องความรักเลยนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ที่ผมเสียใจเรื่องความรักเนี่ย ผมก็ใช้เวลาทำใจหลายวันเลยนะครับ กว่าจะมาเล่าเรื่องนี้ได้เนี่ย แต่ว่านะครับทุกคนถึงจะบอกว่าผมชอบเธอคนนั้นก็เถอะแต่ว่าผมไม่ได้หวังจะเป็นแฟนเลยนะ เพราะว่าผมมีกฎอยู่ข้อหนึ่ง ก็คือผมจะไม่ยอมมีแฟนตอนม.ต้นเด็ดขาด ผมจะไม่ยอมคบกับใครตอนม.ต้นเด็ดขาด นั่นก็คือผมจะยอมมีแฟนตั้งแต่ตอนม.ปลายขึ้นไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมจะคบกับใครเป็นแฟนเนี่ย ผมก็มีกฎอยู่ข้อหนึ่ง ก็คือผมจะอยู่กับเขา ผมจะรักเขาไปจนแต่งงาน อยู่ด้วยกันไปจนตายเลย ผมจะรักแค่เขาคนเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกครับ ตอนที่โกรธกัน ตอนที่ทะเลาะกัน ตอนที่งอนกัน เราสองคนก็จะคุยกันด้วยเหตุผลครับ สมมุติก็จะเป็นแบบ เออเธอคุยเรื่องนี้เราไม่สบายใจเนาะเราคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าเนาะอะไรแบบเนี้ยครับ หรือถ้าเขาโกรธผมงอนผมก็จะพูดอะไรแบบนี้กับเขาได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ ตอนที่โกรธกันก็จะได้ไม่ต้องโกรธกันหนัก ตอนที่งอนกันก็จะได้ไม่ต้องงอนกันหนัก ใช้เหตุผลในการอยู่ด้วยกัน ชีวิตรักก็ต้องแบบนี้แหละครับ เออแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ ก็คือถ้าเกิดว่าผมจะชอบใครเนี่ย ผมจะชอบแค่ในรุ่นเดียวกันเท่านั้น ผมจะไม่ชอบรุ่นพี่หรือรุ่นน้องเด็ดขาดเลย ผมจะชอบคนที่อยู่ชั้นเดียวกันเท่านั้นนะครับ จากนี้ผมก็คงต้องรอผู้หญิงในฝันของผมต่อไปนะครับ หรือไม่ก็ต้องหานะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบหาผมชอบรอมากกว่านะครับ <laughs> เอาละเรื่องที่ผมเอามาเล่าในวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า เจอกันครับ เจอกัน
เอื้อมมือไปจนสุดใจ จะไปถึงเธอไม่นะส่งมันไปจากดวงใจ จะไปถึงเธอบ้างไหม แค่เพียงเสี้ยวนาทีเดียว ที่เธอมองฉันมาจากตรงนี้ ก็ดูจะลอยออกไป ถ้าเธอแค่เพียงต้องการ อยากจะลองใจเท่านั้น ถ้าเธอแค่เพียงต้องการ เดินเข้ามาเพื่อล้างลาเธอแค่เพียงเข้ามาเพื่อสร้างหยาดน้ำตาถ้าอย่างนั้น อยากให้เธอบอกลาและทิ้งฉันไว้ตรงนี้
ถึงจะชอบเขา จะรักเขาแค่ไหน แต่ถ้าไม่ไหวก็ควรพอนะครับ